กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Eyes The Horror Game เวอร์ชัน Roblox นะครับผมนะในคลิปนี้นะครับผมนะผมจะขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะครับผมนะแล้วก็แบบอ๋อใช่ฮะอันนี้เผื่อใครอาจจะไม่ทราบนะครับที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นการถ่ายจากมือถืออีกทีหนึ่งนะครับผมนะ <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันเลย เออ what อ่าโอเค อันนี้ก็ อาจจะ ขออนุญาตปรับเสียงเกมนิดนึงนะครับเอาล่ะด้วยความที่มันเป็นเกม Roblox นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ที่เราเล่นกันเนี่ยก็มันจะไม่ใช่โหมด frontline นะครับมันจะเป็นออนไลน์แทนนะครับผมนะใช่ปะ อันอันนี้คือผมพูดถูกใช่ไหมตอนที่ผมเข้าไป test ในรอบหนึ่งอ่ะผมปรากฏว่ามีคนไทยอยู่ในนั้นนะครับผมนะซึ่งผมก็แบบเย้คนไทยแต่ว่าสุดท้ายผมก็ต้องออกมาหน้าต้นเกมเพราะเนื่องจากว่าต้องอะไรพวกนี้อีกนะครับผมนะเอาละ โอเคถ้า ปวดปวดปวดยากมากเดี๋ยว รู้สึกอะไรไม่ค่อยดี ลิบลิบ ลิบปุ๊บปวด open เดี๋ยวเดี๋ยวดอดอดอ เอาสวัสดีเพื่อน เปิด เปิดยาก ผมคงจะจะได้ดินระหว่างรอกันนะครับผมนะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะอาจจะไม่พูดเยอะหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้พูดเสียงดังมากเท่ากับตอนก่อนนะครับผมนะเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยผมสังเกตว่ามีคนในบ้านของผมคนหนึ่งครับผมที่ยังไม่ได้หลับนะครับผมนะก็คือคนที่อยู่ข้างๆห้องผมนั่นเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้น ผมก็จะ ไม่จะเป็นไม่จะจะไม่เป็นการรบกวนเขามากจนเกินไปนะครับ open open the door สเปิดวันนี้ อยู่ดีบีบูโบ คืออะไร มันคืออะไรอยู่บีบีบูโบเฮ้ย เฮ้ยอวตารน่ารักอ่ะ คนนี้โคตรหลอน ขออภัยครับสำหรับคำหยาบขออนุญาตทำการวาง นิ้วให้ถูกต้องโอเคถูกต้อง สำเนาถูกต้อง อ่าโอเคเรา เราเราต้องพุ่งเข้าไปเลยนะครับ อ่า ขอไปครับ นานๆจะเล่นคีย์บอร์ดทีนึงเพราะฉะนั้นก็ นานๆจะเอาใหม่ขออภัยสำหรับเมื่อกี้นี้นะครับพอดีด้วยความที่ผมเป็นคนที่นานๆจะเล่นอะไรบน พี ซี ทีนึงอ่ะเพราะฉะนั้นก็แบบ วางนิ้วผิดบ้างวางนิ้วตกล่องบ้างอะไรทำนองนั้น ปึด ปึดประตู แป๊บหนึ่งขอขอตั้งหลัก บอกว่า เอาอีก โอเค รู้สึกว่าของ Roblox เนี่ยเหมือนว่าประตูเขาจะเปิดยากอยู่เหมือนกันนะว่าแต่ก่อนก็เปิดยากเหมือนกันนะกด Q เพื่อดูใช่ไหม แบบ <laughs> อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เอาเอาชีชี นี่คือบทเรียนที่ว่าทำไมเราไม่ควรที่จะออกไปดูอายตรงด้านนอกนะครับผมนะ เพื่อนมันอยู่ตรงนั้น มา อย่าเข้ามาเชียวนะ อย่าเข้ามานะถ้าเข้ามานี่ หมดหมดตี้แน่นอน มันไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่เลิกผมจะเลิกเป็นโจรห้าร้อยสักหน่อย ผมแค่หายไปสักระยะหนึ่งนะนะ โอเคผมได้ทำการปรับแสงอะไรพวกนี้ให้แล้วนะครับแล้วก็ตรงดวงตาเนี่ยมันอาจจะเรืองแสงหน่อยนะครับผมนะต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันดูมืดๆไปนะครับผมนะ เสร็จ อีอีโอเค เพื่อนเจอปัญหาเหมือนเราเลยตอนนี้มันอยู่ไหน ห้องใต้ดินโอเคกำลังขึ้นห้องใต้ดินกำลังขึ้น หน้าห้องเลยเมื่อกี้นี้ ลงไปไหน หายแล้วใช่ไหม หายแล้วไปไหน อุ้ย ตกใจผมหายก็จริงแต่อยู่ไหนห้องใต้ดินโอเคโอเค เอ่อเราต้องรีบแล้วแหละ อุ้ยเดี๋ยวอีเอ่อฮะ ไม่มีอะไรถูกปิ้นปินี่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 เพื่อนนี่นี่นี่เพื่อนเคยเล่นใช่ไหมโอเค เอาละไปกันต่อ ปิด เอ๊ะ เราเพื่อนที่มาก่อนนั้นเนี้ย สวัสดีครับ โอ้ สองถุงเลยเหรอเล่นได้ปะ เล่นได้แต่ไม่มีเสียง สงสัยลืมใส่ตาน ตกใจ ที่ช่องเก่าเดินผ่านตรงนี้ก็ตกใจเหมือนกัน สิบสองแล้ว ส่วนระยะเวลาตอนนี้ที่ผมอ่านก็ตีตีสองตีสิบสอง อ่านดึกอีก <laughs> ผมไม่ยอมตายนะ ผมไม่ยอมตายนะ โอเค ตรงตามอันที่เป็นฉบับเก่าดีๆเลยตรงที่ว่า ตรงเนี้ย กระสือเข้ามาได้ไปไหนแล้ว ชั้นใต้ดิน โอ้โหทะลุเข้าไปในห้องเลยเหรอ ติด เอ้ยเข้าได้ละ เขายากพอๆกัน ผมเข้าใจแล้วติดโอเค เอาละ สิบเจ็ดถุงมันเปิดยากอ่ะ วิ่ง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  เขาเข้าไหนเพื่อน <laughs> จะหลบจะหลบภัย เอ่อ ขึ้นมาข้างบน โอ้ my god ตอนนี้อ๋อชั้นบน แล้วดูว่ามันเข้าไปห้องนั้นได้อ่ะ อุ้ยอุ้ยจิไปไป ขอแต่เก็บ อีอีโอเค อะไรเนี่ย ถือถือว่าปลอดภัยแล้วกัน อุ้ย กดผิดแต่ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าตอนเนี้ย บั๊กอยู่ ซึ่ง รู้สึกล้างไม่ดี มันบั๊กก็ดีก็จริงอยู่แต่ว่าเอ่อมันจะมีปัญหาในภายหลังตรงที่ว่า ถ้ามันบั๊กมันเท่ากับว่ามันจะบั๊กในจุดที่เรายังไม่สามารถไปได้อะไรทำนองนั้นหรือเปล่า เพื่อนมันยังบั๊กอยู่ใช่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยเอ้า อ๋อโอเค วิ่ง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  หายบั๊กแล้วไปชั้นสามแล้วโอเค เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวบนยันปุ่มวิ่งแหละ ทำไมมันเล่นยากจังอะเอาล่ะเรามาพูดถึงแผนที่เราจะทำในอนาคตกันบ้างแผนที่เราจะทำในอนาคตนั้นก็คือ ซื้อชุดคอสเพลย์ เดี๋ยว นี่อนาคตผมมีแค่นี้เหรอคอสเพลย์เนี่ยนะเฮ้ยอนาคตยังอีกอนาคตมันยังมีอีกเยอะแถมจะต้องมีภารกิจหนึ่งที่เป็นภารกิจใหญ่ด้วยก็คือ ด้วยความที่น้ำอาจจะท่วมในภายในปี สองพันห้าสิบ เพราะฉะนั้น ผมเนี่ยแหละตัวสำคัญของบ้านนี้เลยคือต้อง ถอย ผมนี่แหละตัวสำคัญของภาคนี้เลยแหละเพราะว่านะถ้าเขาพูดคุยโดยผ่านผ่านทางไมค์ได้นี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแบบสื่อสารกันไปสื่อสารกันมานะผมว่ามันน่าจะดีมากเลยนะ เก็บผ่านกล่องนี่แหละ แล้วกูโอ้ยคน มันมาได้ไงอ่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับในส่วนของเกม Eyes The Horror Game เวอร์ชัน Roblox นะครับผมนะคิดเห็นยังไงสำหรับวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมา นี่เดี๋ยวสงสัยแหละ มาดิมาดิ ก่อนจากไปอยู่ในท้าท้าทายมันนะ เอาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับในส่วนของเกม Eyes The Horror Game นะครับผมนะคิดเห็นยังไงสำหรับวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ใส่ยนนะรักเช่นเดิมครับผม แต่ก็ใส่ <laughs> ติดใจ อยู่ไหนอยู่ไหน มานี่ไม่ได้ตก ท้าท้าทายเองตกใจเอง เออนี่เราผมเลย พอพอพอ อะไรก็ใส่ยนนะเช่นเดิมนะครับผมนะ